สวัสดีครับ NextVR Talk Talk ทุกเรื่อง Share ทุกประสบการณ์ไปกับผม มิสเตอร์เคโรวันนี้รับหน้าที่สัมภาษณ์ครับผม ครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ออนจิตราจันตกูลนะครับ เป็นนักวิ่ง top three ของระยะฮาล์ฟมาราธอนของงานวิ่ง ซี เอ็ม ยู Marathon Virtual Run นะครับผม เรื่องราวของพี่ออนจิตรานั้น จะสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าน่าสนใจขนาดไหนนั้น เราไปพูดคุยกับพี่ออนจิตราได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่ออนจิตราครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อออนจิตราจันตระกูลนะคะ ชื่อเล่นว่ามะเหมี่ยวนะคะ ก็ตอนตอนนี้อ่าเป็นเภสัชกรนะคะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นเป็นศิษย์เก่ามชค่ะ จบจบจากมชค่ะ
ผมจบมานานหรือยังครับผม
<laughs> ก็ <laughs> ไม่อยากจะบอกรหัสเข้าเลยค่ะ
<laughs>
รหัส
อ๋อ
สี่หนึ่งค่ะ จบมานานมากแล้วค่ะ
โอ้แต่ดูพี่มะเหมี่ยวยังดูหน้าสดใสยังหนุ่มเลยอยู่อยู่เลยนะครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วเอ่อพอจบไปแล้วเนี่ยครับก็ไม่ได้กลับมาที่มหาลัยเลยหรือเปล่าครับหรือว่ากลับมาบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ก็ไม่ได้กลับไปที่มหาลัยเลยค่ะแต่ก็ไปไปเที่ยวเชียงใหม่อยู่เป็นประจำนะคะแต่ก็ไม่ไม่ได้แวะไปเยี่ยมเยียนแถวนั้นค่ะ
โอ้ ครับ อืมครับผมชื่นชอบอะไรในตัวเชียงใหม่ครับผมถึงกลับไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
เอ่อชื่นชอบบรรยากาศของความเป็นเชียงใหม่ค่ะอ่าแล้วก็วัฒนธรรมค่ะคือรู้สึกว่าไปอยู่ที่นู่นแล้วแบบว่าสบายใจ
อืม อื
<laughs> แล้วก็ชอบผู้คนผู้คนแถวนั้นผู้คนน่ารักค่ะแล้วก็
ม อืม ครับ
อาหารก็อร่อยค่ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ชอบกับข้าวเมืองเป็นพิเศษไหมฮะหรือว่าเป็นแค่อาหารทั่วไป
ชอบค่ะชอบข้าวเหนียวไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแคบหมูค่ะชอบค่ะออเดิร์ฟเมืองนี่ชอบมากๆค่ะ
อ๋อ อืมครับผมข้าวหลังจะไปฝากนะครับผม
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมแล้วพี่ออนจิตราครับผมแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนี้เกิดจากอะไรครับผม
ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายของพี่ก็คือว่าก็น่าจะคล้ายๆกับหลายๆคนนะคะก็คืออยากจะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยค่ะ
อืมครับผม
ก็ก็เลยคิดว่าเออกีฬาวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นกีฬาที่มันง่ายที่สุดแล้วอะค่ะณตอนนั้นนะคะ
อืม
คือคิดว่ามีรองเท้าคู่หนึ่งเราก็สามารถออกมาวิ่งได้เนี่ยค่ะ
ครับ อืมครับแค่มีคู่เดียวก็สามารถเริ่มออกไปวิ่งได้เลย
ออกมา ได้เลย
อืม ครับผมนอกจากวิ่งมาราธอนแล้วนะครับมีกีฬาอย่างอื่นที่ชอบอีกไหมครับผม
ก็กีฬาที่ชอบก็จะเป็นอ่าเล่น bodyweight เนี้ยค่ะเพราะว่าจะได้เสริมสร้างในการวิ่งของเราไปด้วยเนี้ยค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
หุ่น firm ๆแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงช่วงแรกที่ที่เรามาวิ่งอะค่ะคือแบบ เราก็จะตัวผอมๆลีนๆแล้วเราก็
ครับ
มีความรู้สึกว่าถ้าเราวิ่งระยะไกลอะคือเรารู้เลยว่าเราไม่มีแรงแรงเราจะหมดเงี้ยค่ะทีนี้เราก็มาศึกษาว่าเอ้ยเราเราจะต้องทำยังไงกับร่างกายเราได้บ้างเพื่อที่เราจะได้วิ่งได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องการวิ่งไม่ได้ศึกษาอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ทีนี้ก็
อืมครับ
เริ่มเริ่มเริ่มมีเทรนเนอร์เริ่มสร้างกล้ามเนื้อเล่น bodyweight เนี่ยค่ะก็มันทำให้การวิ่งดีขึ้นจริงๆเพราะว่าเรามีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นเงี้ยค่ะ
คิดว่ากีฬาอะไรที่ท้าทายที่สุดที่เคย เล่นมาครับผม
<laughs> กีฬาท้าทายที่สุดเหรอคะ
ครับผม
เออ ก็เท่าที่เคยเล่นมาก็น่าจะเป็นการวิ่งนั่นแหละมั้งคะที่ท้าทาย
ครับผม
ก็คือการวิ่งการวิ่งฮาล์ฟมาราธอนเนี่ยแหละค่ะคือ
อ๋อครับ
มันน่าจะ ไกลที่สุดในชีวิตนะคะยี่สิบเอ็ดโลสำหรับคนที่แบบไม่มีทักษะทางด้านการวิ่งและไม่เคยวิ่งมาก่อนเนี่ยค่ะเพราะว่าพี่ก็เพิ่งเริ่มวิ่งได้ประมาณสองปีกว่าๆเองไม่ไม่ได้วิ่งมานานมากเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาวิ่งแบบเป็นยี่สิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันน่าจะท้าทายที่สุดแล้วค่ะ
อืม ครับผม แค่สองปีก็วิ่งฮาล์ฟได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> คิดว่าเอ่อผลลัพธ์ที่ได้จากการออกกำลังกายนี้ มีค่อนข้างเยอะไหมครับผม
อ๋อสำหรับพี่นะคะก็คือมีเยอะมากเลยค่ะอ่าทางด้าน ความแข็งแรงอะค่ะคือพี่ก็จะมีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ ก็คือก่อนหน้านั้นก็คือจะต้องกินยาแก้แพ้ตลอดเนี้ยค่ะแต่พอเริ่มมาออกกำลังกายโดยการวิ่งเนี้ยค่ะก็
ครับ อืม
ก็แบบ กินนานๆถึงจะได้กินทีเนี้ยค่ะ
ครับผม
อาอาการดีขึ้นเนี่ยค่ะแล้วอย่างเวลาผลผลตรวจสุขภาพเนี่ยค่ะก็ค่าเลือดอะไรก็คือปกติดีทุกอย่างร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับ อืม
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่ามันทำให้เราได้ปลดปล่อย <laughs> จากการทำงานในแต่ละวันที่มันเคร่งเครียดเงี้ยค่ะ
อืมระบายความเครียดได้ด้วย
ก็ทำให้เวลาเราวิ่ง <laughs> เวลาเราวิ่งเสร็จแล้วเหงื่อมันก็จะออกมันก็จะมีเอนโดรฟินหลั่งใช่ไหมคะเราก็จะมีความสุขเนี่ยค่ะก็ช่วยคลายเครียดได้ค่ะ
ครับ อืม อืม อ่าลงรายการวิ่งมาแล้วกี่งานครับผม
ก็น่าจะมากกว่ายี่สิบรายการค่ะ ค่ะ ที่ที่มาร่วมงานของของมาราธอนนะคะที่ลงระยะมาราธอนนะคะคือมันน่าจะเป็นความท้าทายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติจะวิ่งแค่ระยะมินิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แต่ก็มีลงลงระยะอ่า ฮาฟมาราธอนบ้างนะคะแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะเงี้ยค่ะก็
อืม
อยากจะสร้าง passion แล้วก็อยากจะ challenge ตัวเองเงี้ยค่ะกะ
อืม
ก้าวก้าวผ่านกำแพงตัวเองดู <laughs> ค่ะก็สนุกดีนะคะ
ครับเหมือนการเอาชนะตัวเองแล้วก็ challenge ตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม สุดยอดเลยครับผม
ค่ะ
แล้วแต่ละงานนี้มีความ ยากหรือว่าความแตกต่างกันบ้างไหมครับผม
สำหรับงานวิ่งต่างๆที่ลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ ก็มีความแตกต่างกันนะคะเนื่องด้วยเอ่อแต่ละที่ที่ไป เอ่อเส้นทางก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะบางที่ก็เป็นแต่ทางราบบางที่ก็ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสภาพภูมิอากาศก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
เป็น เป็นอะไรที่ที่สนุกดีอย่างเงี้ยค่ะให้ความหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะชอบเวลาไปเชียงใหม่ถึงแม้จะวิ่งขึ้นเขาก็ตามค่ะมีความสุข
อ๋อ อืม <laughs> อากาศดีแล้วก็ผู้คนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไปวิ่งเชียงใหม่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จัดงานได้ดีด้วยค่ะ
ครับผม คิดว่ากระแสของการวิ่งนี้กำลังตก ตกลงไปไหมครับ
เออพี่ว่าไม่เลยนะคะก็ยังยังอยู่ในกระแสอยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้คนหันมาออกกำลังกายกันเยอะ
ใช่
ค่ะก็คิดว่าไม่น่าตกค่ะแล้วก็ ยิ่งยิ่งมีงานวิ่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะสังเกตดูก็คือว่าคนคนก็มาออกกำลังกายกันเยอะขึ้นนะคะโดยการวิ่ง
อืมครับผมเห็นช่วงนี้เขาฮิตกันเล่นเอ่อ
อืม
surfboard อะไรอย่างนี้ พี่ออนชิตานี่เคยเล่นไหมครับ
เอาไม่ ไม่ไม่เคยเขาไม่กล้าค่ะกระดูกกระเดี่ยวไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
อายุเยอะแล้วค่ะ
อืม แต่ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ
คุณค่ะ
<laughs> ครับผม อ่าเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมมองว่าการวิ่งต้องปรับตัวอย่างไรให้มันสนุกครับผม
การวิ่งเหรอคะ
ใช่ครับ
เออ ก็คือว่าอย่างน้อยก็คืออาจจะต้องเววิ่งเว้นระยะห่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วก็จริงๆตอนนี้เรื่องสถานการณ์โควิดมันก็เริ่มเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ก็ก็คิดว่าน่าจะกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
อืมครับผมผมก็คิดว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะ
อืมคิดว่าเสน่ห์ของการวิ่งนี้การวิ่งที่งานอะไรเงี้ยครับเสน่ห์มันคืออะไรครับ
เสน่ห์ของการวิ่งเหรอคะอืมก็คือจริงๆแล้วอ่ะในระหว่างทางของการวิ่งนะคะเราจะได้เจอกับผู้ร่วมทางในการวิ่ง
ครับ อืมครับ
ใช่ค่ะแล้วเอ่อมันมีมิตรภาพเกิดขึ้น <chuckles> ระหว่างเส้นทางเนี่ยค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ
<chuckles> ใช่ค่ะอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นระยะระยะ half เนี้ยค่ะมันเป็นระยะก็ค่อนข้างไกลใช่ไหมคะแบบแบบเวลาพอไปสักระยะหนึ่งคือคนวิ่งก็จะเริ่มล้าละแล้วเราก็จะแบบว่าเห็นคนก็เริ่มแบบว่าอ่อนแรงลงแล้วก็เวลาเราไปเราก็แบบไปค่ะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ อืม ครับ ให้กำลังใจกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะผลัดกันวิ่งผลัดกันขึ้นผลัดกันตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่ครับมันเป็นเสน่ห์ของการร่วมร่วมวิ่งด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ละแล้วส่วนตัวพี่อะก็ได้รู้จักกับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆจากงานวิ่งแล้วหลังจากนั้นก็คือมิตรภาพคือรู้จักกันได้แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องการวิ่งกันก็กลายเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ปกตินี้ไปร่วมงานวิ่งคนเดียวไหมครับผมหรือว่าไปเป็นกลุ่ม
ก็มีมีทั้งคนเดียวด้วยแล้วก็ไปเป็นกลุ่มด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ลืมลืมบอกไปก็คือว่านอกจากลงแข่งงานวิ่งแล้วก็พี่เหมียวก็เป็น pacer ด้วยค่ะ
อ๋อเป็น pacer ด้วยเหรอครับ
pacer ด้วยค่ะ
อืมระยะไหนครับผม
จะมีระยะมินิกับระยะ half ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับผมสุดยอดเลยครับอ่า
<laughs>
คำถามนี้น่าสนใจครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า
pacer อ่ะมันเหมือนพี่ชอบการเป็น pacer นะคือคือระหว่างทางอ่ะเราได้ให้กำลังใจคนที่เขาร่วมวิ่งนะคะแล้วเขาแลดูแบบว่ามีความสุขอ่ะที่เราได้ไปพูดคุยแล้วแบบว่าให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเนี่ยฮะเพราะว่ามุมมองของ
อืม
pacer นี่เรายังไม่เคยพูดคุย
ค่ะ
แสดงว่าการที่เป็น
ลืมบอกเลย
<chuckles> การที่เป็นนักวิ่งหรือว่าการที่เป็น pacer อะไรเงี้ยครับการร่วมของความรู้สึกที่ร่วมงานมันจะแตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมุมมองมันจะแตกต่างกันค่ะ
อืม
<laughs>
แต่ว่า
บางทีเราเป็นนักวิ่งค่ะ
อ่ายังไงนะครับผม
บางทีเราเป็นนักวิ่งอ่ะเราก็อยากได้กำลังใจจาก pacer ระหว่างทางเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ
อืมครับผม ใช่ครับ บางทีเราร่วมงานมันจะมีความกดดันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าการที่เป็น pacer ครับผมมีความยากบ้างไหมครับที่เราต้องควบคุมความเร็วอะไรเงี้ยครับ
ก็เอ่อก็ยากนะคะเพราะว่า pace แต่ละแดบละแลบอะค่ะ pace แต่ละแลบมันต้องคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ ก็สาสามารถ คุมคุม pace ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำคัญคือการมีเวลาซ้อมและการส่งการบ้านเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับ
<laughs> ค่ะ
ปกติซ้อมนี้ ก่อนที่จะไปร่วมงานวิ่งนะครับ
ค่ะ
ปกตินี้ซ้อมหนัก หรือว่า กดดันอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับเวลาตอนซ้อมอะไรเงี้ยครับ
เวลาซ้อมเหรอคะ
ครับ
ก็ ก็มีแอบ แอบเครียดนิดนึง
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าอย่างอย่างบางทีเราก็อาจจะเนื่องด้วยคาดหวัง กับสิ่งที่รออยู่เส้นชัยมากเกินไปจนเราลืมไปว่าเหตุผลที่เราวิ่งคืออะไรเงี้ยค่ะ เราวิ่งเพื่อความสุขหรือเราวิ่งเพื่อสุขภาพเงี้ยค่ะ แต่แต่อะไรที่มันรออยู่หลังเส้นชัยนั่นมันคือแรงใจ
อ๋อ อืม <chuckles> สุดยอดมากเลยครับอืมเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยครับผม
<laughs> ใช่ ค่ะ <laughs>
อ่าพอได้ร่วมงาน ซี เอ็ม ยู มาราธอนครั้งนี้เป็นแบบ Virtual Run คิดว่าการวิ่งแบบ
ค่ะ
Virtual Run นี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ ก็ดีนะคะก็เหมาะกับสถานการณ์ <laughs> โควิดเนี้ยค่ะก็ถ้า ก็ไม่ต้องไปไปวิ่งณสนามจริงก็ช่วยหลีกเลี่ยงได้เงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็เปลี่ยนมาเป็นวิ่ง virtual run เงี้ยค่ะก็ไม่ต้องสัมผัสไม่ต้องเสี่ยงต่อการ แพร่กระจายเชื้ออย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกมิติหนึ่ง <laughs> ค่ะ
คิดว่าการวิ่งแบบนี้นี้สร้างความสนุกให้กับคนร่วมวิ่งไหมครับ
ก็ ก็มีความสนุกนะคะแต่จริงๆก็อยากไปสัมผัสงานวิ่งจริงๆมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
<laughs>
ครับผม อย่างเช่นเอ่อคิดว่า งานวิ่งของ ซี เอ็ม ยู Virtual Run ห้าจุดห้า นะครับผมมีความแตกต่างกับงานวิ่ง
ค่ะ
Virtual Run อื่นๆบ้างไหมครับผม
อืม ถ้าคือคือโดยส่วนตัวไม่ไม่เคยวิ่ง Virtual Run หรือต้องส่งผลแบบนี้มาก่อนเนี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ถ้าถ้าจะ
ครับ
Virtual Run แบบนี้ก็ดีนะคะเวลาเราส่งผลนะคะเราก็จะได้เห็นผลของเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเห็นว่าเพื่อนๆเขาวิ่งกันแบบไหนยังไงบ้างเงี้ยค่ะก็ได้สร้างแรงบันดาลใจในการวิ่งให้กับตัวเองด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อแบบว่ากระตุ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วสามารถดูผลของเพื่อนๆเพื่อคอยแบบออกกำลังกายให้ดีขึ้นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ครับผมอ่าพอได้ใช้แอปที่ใช้ในงานวิ่ง Virtual Run ซี เอ็ม ยู อะครับผมที่เป็นของแอป NextVR รู้สึกยังไงกับการใช้งานแอป
ค่ะ
NextVR นี้ครับผม
ค่ะก็สำหรับแอปนี้นะคะก็คือมีความสะดวกสบายแล้วก็ใช้มีความถูกต้องเที่ยงตรงด้วยอะค่ะก็คือเวลาแคปหน้าจอจากแอปวิ่งของเราอะค่ะส่งผลเข้าไปคือ
อืม
เอ่อแอปก็ประมวลผลได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
อืมครับผมแล้วคิดว่าอ่าถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Virtual Run กับการแข่งขันจริงนะครับผม
ค่ะ
คิดว่ามันมีความแตกต่างหรือว่าความสนุกที่เป็นเสน่ห์ของแต่ละอย่างกันบ้างไหมครับผม
อ่าน่าจะมีความแตกต่างนะคะเพราะว่าอย่างอย่าง Virtual Run นะคะเราเราก็ไม่เห็นว่าแต่แต่ละคนน่ะวิ่งวิ่งที่ไหนวิ่งยังไงบ้างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็
อืมใช่
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับ Virtual Run ก็คือสามารถแบ่งแบ่งส่งผลวิ่งได้เงี้ยใช่ไหมคะแต่แต่ก็ก็ดีนะ
อ่าครับผม
<laughs> แต่ว่าถ้าถ้าไปวิ่งด้วยกันจริงๆอ่ะก็น่าจะมีเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งเนี้ยค่ะก็คือได้มาวิ่งร่วมกันก็น่าจะสนุกดีค่ะแล้วก็ได้ร่วมวิ่งด้วยกันหลายๆคนด้วยเงี้ยค่ะน่าจะสนุกดี
ครับผมอ่าพี่ออนจิตาครับพอได้รู้ข่าวว่าตัวเองนะครับติด top หนึ่งในร้อยแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ในการเอ่อการสมัครการันตีในการสมัครในครั้งหน้ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ <laughs> ที่ได้ตั๋วการันตีเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือว่าได้ข่าวว่าเต็มแล้วก็มีจองไม่ทันเนี้ยค่ะแต่ปีนี้
ครับ อืมเป็นงานที่เต็มบ่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าปีนี้มั่นใจละว่าได้ไปวิ่งที่ ซี เอ็ม ยู มาราธอนแน่นอนเนี้ยค่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกที่น่าจะได้ไปค่ะ
อืม
อืม
ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ข้อคิดที่ ที่ใช้ในชีวิตหรือว่าหลักการในการใช้ชีวิตของพี่ออนจิตานี่คืออะไรครับผม
เอ่อสำหรับในการใช้ชีวิตแล้วก็รวมถึงการวิ่งด้วยดีกว่านะคะเนาะก็คือว่าก็จะทำทำชีวิตหรือว่าวิ่งให้มีความสุขที่สุดเงี้ยค่ะ
ครับ
<chuckles>
คือทำอะไรก็ให้มีความสุขไว้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ความสุข ใช่ค่ะ <chuckles> สั้นๆ
อืม ถือถือว่าเป็นเอ่อข้อคิดที่ดีครับที่แบบถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุขทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ <chuckles>
ครับผมคอยผลักดันให้เราทำเรื่องดีๆหรือว่าทำอะไรเพื่อคนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ครับผมขอพี่ออนจิตาเชิญชวนทุกๆคนที่ได้มาฟังนะครับมาร่วมงานวิ่งซิมยูมาราธอนครั้งที่หกนี้ครับผม
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจนะคะอ่าปลายปีนี้เราจะได้มาร่วมวิ่งด้วยกันแน่นอนนะคะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆของ ซี เอ็ม ยู Marathon ซึ่งอ่าเป็นงานที่อ่าเขาล่ำลือกันว่าจัดงานได้ดีมากๆซึ่งมะเหมี่ยวก็ยังไม่เคยสัมผัสเหมือนกันและเราจะไปสัมผัสปีแรกปีนี้ด้วยกันนะคะก็ขอเชิญชวนมาสมัครร่วมกันเยอะๆนะคะ
ครับผม ครับผมไว้จะได้เจอกันครับผม <laughs> ครับผมก็รบกวนพี่ออนจิตามาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเรื่องราวของพี่ออนจิตาแล้วก็หรือว่าพี่มะเหมี่ยวนะครับก็ทำให้รู้เรื่องราวต่างๆของแรงบันดาลใจแล้วก็แง่คิดของการดำดำเนินชีวิตนะครับผมในเรื่องของการร่วมงานวิ่งความสนุกความสุขในการวิ่งทำให้เรามีชีวิตที่ดีสุขภาพที่ดีต้องขอขอบคุณพี่ออนจิตาในวันนี้มากเลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับพี่ออนจิตาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการ NextVRTalk กับ มิสเตอร์ เคโร ได้ใหม่ในเทปหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ Next ชีวิตพิชิตสุขภาพไปกับ Run-hub NextVR